สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ เป็นอาจารย์เขียนมหายันต์รวย ตอนนี้ผุดโครงการช่วยพี่น้องในยุค ราคาน้ำมันแพง แต่จริงๆไม่ใช่น้ำมันแพงอย่างเดียวนะฮะ ส่งผลให้กับ พืชผักต่างๆ อาหารต่างๆเนี่ยแพงหมดเลย ก็เลยว่าเอามาช่วยเหลือพี่น้องในช่วงนี้นะครับ ก็จะแจกในวันที่ 6 เดือน 7 ก็คือเดือนกรกฎานี้นะฮะปี 2565 ก็คือปีนี้ในช่วงเร็วๆนี้เองนะฮะก็ประมาณ 3,800 ชุดนะฮะที่หน้าสำนักมหายันต์รวยนะฮะพี่น้องแถวย่านหลักสี่ดอนเมืองรังสิตนะฮะลำลูกกาใครผ่านไปผ่านมาอยากมารับถุงยังชีพ ซึ่งอาจารย์เนี่ยทำขึ้นมาเนี่ย 3,800 กว่าชุดเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยประมาณ 20 กว่ากิโลนะฮะเพราะว่ามีทั้งข้าวสาร มีทั้งน้ำตาล มีทั้งน้ำปลา มีทั้งปลาร้าปรุงสุกนะฮะมี เกลือนะมีเยอะแยะเลยรวมแล้ว 20 กว่ากิโล หนึ่งครอบครัวเล็กๆเนี่ยกินได้เป็นเดือนนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็ น่าจะได้สักครึ่งเดือนก็ถือว่าได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปัจจัยที่ได้หรือเงินที่ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยได้มาจากการเขียนยันนะฮะที่อาจารย์เขียนไม่ว่าจะเป็นไซส์ตั้งแต่ 10 เซน 20 เซน 30 เซน 40 เซน 50 เซนเนี่ย ครึ่งเมตรเลยบางคนเนี่ยใหญ่กว่านั้นอีกมีไซส์ 88 เซนด้วย ใหญ่กว่านั้นอีกมีไซส์เมตรหลายคนก็ อยากได้แบบทั้งครอบครัวนะฮะแบบใส่ทั้งครอบครัวเลยก็เป็นขนาดไซส์เมตรคูณเมตร หรือบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจก็เอาเป็นผืนผ้ายันต์ขนาดไซส์เมตรเนี่ยใส่โลโก้บริษัทบ้างหรือใส่องค์เทพไม่ว่าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณปีนี้นิยมมากนะหรือเป็นองค์พญานาคต่างๆซึ่งหลายคนเชื่อกันว่าให้โชคให้ลาภ นะค้าขายดีก็แล้วแต่เชื่อไงก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของทุกคนอาจารย์ก็ตั้งใจเขียนให้ทุกผืนปัจจัยที่ได้มาหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ อาจารย์เนี่ยก็ได้นำมาช่วยในงานบุญต่างๆตั้งแต่ยุคโควิดนะฮะอาจารย์ก็ได้แจกไปตอนนั้นเนี่ยเกือบหมื่นครอบครัวนะ ไม่ว่าจะเป็น มันเทศเนี่ยได้ช่วย พี่น้องชาวเกษตรกร มา 45,000 กิโลนะฮะแจก คนละ10 กิโลเนี่ย 4,500 ครอบครัวนะครอบครัวละ10 กิโลนะ นี่เฉพาะมันนะแล้วก็ยังมีการแจกแมสด้วยในช่วงโควิดแล้วก็แจกในสถานที่หน่วยราชการต่างๆที่ขอมาไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจ หลายสถานีด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นสถานีดอนเมืองสถานีลำลูกกานะหลายๆที่นะครับส่วนกลางต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงาน ของราชการต่างๆเนี่ยเราก็เอาแมสไปให้นะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ที่เราสั่งจาก เขาเรียกว่าแฟนๆที่มีความศรัทธาในมหายันซึ่งเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะอาจารย์ก็ได้ช่วยไปซื้อมาแล้วก็เอาไปแจก ช่วยกันแล้วก็มีภาพสวยงามตอนนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ย ก็มีรถเป็นขบวนเนี่ยแล่นกันทีเนี่ยประมาณ50คัน30คันเต็มท้ายหมดเลยนะ บางคนเนี่ยเอามะละกอมาเต็มท้ายรถกระบะเพราะคนไทยเนี่ยชอบกินส้มตำบางคนเนี่ย ปลูก ฟักทองเอาฟักทองมาร่วมด้วยบางคนทำนาเกลือเอาเกลือมาร่วมด้วย แล้วก็ไปแจกพร้อมๆกัน ถ้าพี่น้องได้เห็นเนี่ยจะเกิดความสุขเลยว่าโอ้โหเราได้ช่วยเหลือคนจำนวนมากตอนนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยได้ทำมาแล้วจำนวนมากตอนนี้เนี่ยเรามีคน ที่เป็นคนดังมาร่วมกับเรานะและเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ย เยอะมากเลยดารานะไม่ว่าจะเป็นพ่อแอดสมบัติเมธานีอันนี้ถือว่าเป็นขวัญใจคนยุคเก่าจริงๆนะแล้วก็ยังเป็นขวัญใจเป็นพระเอกตลอดกาลยังมีสมรักคำสิงห์นะโอ้โหเหรียญทองคนแรกยังมีสมจิตด้วยนะสมจิตจงยอหอนี่มาช่วยทุกงานเลยมีตลกเหลือเฟือมีเยอะแยะเลยดารามากมายที่มาร่วมช่วยกันแจกนะใครอยากจะพบดาราก็มาเจอที่หน้าสำนักงานอาจารย์ได้ในวันที่6เดือน7ก็คือ6กรกฎาคมปี 2565 นี้นะครับแจกที่สำนักงานมหายันรวย สำนักงานตั้งอยู่ที่ดอนเมืองนะฝั่งตรงข้ามฐานทัพอากาศมารับครับถุงยังชีพหลายคนเนี่ยพี่น้องเรานะคนที่มีมากกว่าก็ช่วยเหลือพี่น้องคนที่ยากจนกว่า ช่วยกันครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็รวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ